สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์แขกคเนทิพย์นะคะ หรืออาจารย์แขกร้านสถานะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อเรื่องรักครั้งนี้ของเราจะรุ่งไหมนะคะ เป็นแบบ pick a card นะคะ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ นึกถึงหน้าแฟนตัวเอง คู่ตัวเอง คนรักของตัวเองนะคะ อธิษฐานนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าอยากจะเลือกชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ห้ามโกหกใจตัวเองเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับไพ่แต่ละชุดไปพร้อมกันนะคะอ่ะ เริ่มอาจารย์จะเริ่มจากชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ใครที่เลือกชุดที่หนึ่งอธิษฐานชุดที่หนึ่งไว้นะคะ มาฟังคำตอบไปพร้อมกันว่ารักครั้งนี้ของเราจะรุ่งไหม รักครั้งนี้ของเรารุ่งไหมอาจารย์ต้องบอกงี้อุปสรรคที่ผ่านมาในเรื่องของความรักเยอะมากนะคะ ทั้งคนรอบนอก ทั้งคนในบ้าน ทั้งคนรอบข้าง ทั้งเราสองคน มันเกิดจากการระแวงหึงหวงกันไปเอง ที่ผ่านมาอุปสรรคบททดสอบเยอะพอสมควรในเรื่องของความรัก เราอาจจะเจอความรักที่ไม่ดีมา กับในขณะเดียวกันเราเองก็ยังคงมีแผลในใจนึกออกไหมดังนั้นถามว่ารักครั้งนี้รุ่งไหมอาจารย์จะบอกงี้ ถ้าเราสองคนเปิดใจคุยกันจริงๆเราสองคนรักกันนะไม่ใช่ไม่รักกันเนาะเพียงแค่ว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องราวมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทั้งคู่จนทำให้ดูเหมือนห่างเหินกันไปแต่บทสรุปแล้วอะค่ะเราสองคนรักกันเนาะเพียงแค่ว่าอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะเพราะว่าสุดท้ายพระรามกับนางสีดาเป็นคู่กันแต่กว่าที่เขาจะตกลงปรงใจเป็นคู่กันได้เนาะเขาเจอบททดสอบมากมายในความรักมากสีดาโดนทศกัณฐ์จับตัวไปพระรามก็พิสูจน์รักแท้โดยการ ทำศึกรบกว่าจะรบชนะเนิ่นนานมากดังนั้นเนี่ยคือบทบทความรักของเราเลยอย่าท้อกันไปก่อนค่อยๆมีปัญหาตรงไหนค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card ชุดที่หนึ่ง ต่อมา ตั้งจิตอธิษฐานสำหรับคนที่เลือกข้อที่สองนะคะรักครั้งนี้ของเราจะรุ่งไหมนะคะจับไพ่ไปพร้อมกันห้ามโกงตัวเองนะ อ่ะ ที่ผ่านมาไม่รู้อะว่าเจอปัญหาอะไรมาอาจจะเป็นคำโกหกคำหลอกลวงเนาะหรือแม้กระทั่งการหักหลังหรือแม้กระทั่งมือที่สามดังนั้นพอถามว่ารักครั้งนี้จะรุ่งไหมอาจารย์จะบอกว่าทุกคนเคยทำผิดทุกคนเคยเป็นคนไม่ดีทุกคนเคยก้าวผิดตัดสินใจผิดแต่ตอนนั้นขนาดนี้เราสองคนยังกุมมือกันอยู่นึกออกไหมคะสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านไปแล้วคือผ่านไปแล้วอดีตคืออดีตเราไม่สามารถเอาอดีตมาอยู่กับปัจจุบันหรืออนาคตแต่เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวความเจ็บช้ำจากอดีตเพื่อที่จะทำให้ปัจจุบันและอนาคตของเราดีขึ้นตัดบ่วงในใจตรงนั้นลงตัดแผนตรงนั้นลงนะคะ แล้วก็ลองเปิดใจคุยกันดูอีกครั้งนะคะ อาจารย์มองว่าเราสองคนนะถามว่ารักกันไหม รักกันแต่มีปากเสียงกันบ่อย ด้วยความไม่เข้าใจกัน ด้วยความหึงหวงกัน ด้วยความที่ว่าเขาเคยอาจจะทำไม่ดีมา มีประสบการณ์ไม่ดีมา มันเลยทำให้เรามีแผลในใจ ทำให้รักครั้งนี้มันไปไม่สุด มันติดบ่วง มันจะเลิกกันหลายรอบแล้วมันไม่เลิกกันสักทีนึกออกปะเดี๋ยวมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา มันก็สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน มันเป็นอารมณ์เหมือนคู่กรรมนึกออกไหม แต่เราเปลี่ยนจากคู่กรรมเป็นคู่บุญได้ด้วยความที่ว่าเราต้องใช้คำว่าเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันและการปรับตัวเข้าหากันทั้งสองคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักนะคะ คือการปรับตัวแค่คนหนึ่งคน นั่นไม่เรียกว่ารักนะคะ นั่นเรียกว่าการเห็นแก่ตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามความรักนะคะ ปรับตัวเข้าด้วยกันสำหรับคนสองคนคือขั้วบวกขั้วลบเนาะ มันก็ต้องหาตรงกลางด้วยกันทั้งคู่นั่นเขาเรียกว่าความรักที่ดีต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card ใบที่สอง สิ่งที่อาจารย์แนะนำได้ก็คือว่าเราทั้งคู่ต้องปรับตัวเข้าหากันจูนเข้าหากันอดีตคืออดีต บ่วงต่างๆที่มีมาบ่วงที่ระแวง หรือความรักที่มันอมทุกข์เนาะมันจบมันมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมันยึดยื้อยึดยึดเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าถามว่าเลิกกันไหมก็ไม่ได้เลิกกันหรอกแต่มันอยู่ด้วยกันด้วยความมีปากเสียงกันตลอดเวลาค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะ อ่ะสำหรับจบไปแล้วสำหรับ pick a card ชุดที่สองนะคะ ต่อมา pick a card ชุดที่สามนะ รักครั้งนี้ของเราจะรุ่งไหมนะคะ คิดมากอ่ะ คิดไปเองอ่ะ เออสำหรับคนที่เลือก pick a card ชุดที่สามนะ เป็นคนที่คิดมาก บางทีไม่เรื่องไม่มีอะไรเลยนะ แต่เป็นคนคิดเยอะ วันหนึ่งเนี่ย คิดอยู่ประมาณสิบเรื่องกับเรื่องความรักบ้าง เรื่องงานเรื่องอะไรสุมกันไปหมดเลยนึกออกป่ะดังนั้นอาจารย์จะบอกว่าคนที่เลือก pick a card ชุดที่สามรักครั้งนี้จะรุ่งไหมรุ่งไม่รุ่งอยู่ที่ตัวเราเลยนะ เพราะว่าตัวเราเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่พอได้ยินอะไรนิดนึงคิดมากกังวลใจขี้น้อยใจแอบร้องไห้งอนบางทีงอนเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเรางอนนึกออกปะบางทีเราหายงอนแล้วเขาถึงจะได้รู้ว่าอ๋อเมื่อกี้งอนนี่เองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะดังนั้นอาจารย์จะบอกว่าปล่อยวางค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักเนาะเขาอาจจะไม่ได้รู้ในมุมเราทั้งหมดแต่เขาก็ใส่ใจดูแลเราดีเพียงแค่บางอย่างอ่ะเราคิดเยอะเกินไปดังนั้นถามว่ารักครั้งนี้รุ่งไหมอยู่ที่ใจเราเลยลูกหนูต้องอ่าปล่อยวางกับตัวเองบ้างอย่าไปอย่าไปคิดว่าโหทำไมเขาไม่รู้เลยว่าฉันงอนทำไมเขาไม่รู้ว่าฉันชอบกินอะไรทำไมเมื่อวานอ่ะฉันเพิ่งบอกอยู่เลยว่าฉันชอบสีนี้เพิ่งมาวันนี้เขาซื้อสีนี้ฉันเขาไม่รู้ใจฉันเหรอเขาไม่ใส่ใจฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคนเกิดคนที่เลือก pick a card ชุดสามจะเป็นแบบนี้กังวลคิดมากดังนั้นวางลงนะคะความรักมันเป็นอารมณ์แบบ ค่อยๆศึกษากันไป อย่าไปรีบย้อน อย่าไปเร่งว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเราทำไมเขาเป็นแบบนี้ฉันงอนตรงนี้ทำไมเขาไม่ง้อฉันบอกฉันจะนอนแล้วจริงๆฉันไม่ได้นอนนะฉันรอให้เขาบอกว่าตอบกลับมาว่าเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอย่าไปคิดขนาดนั้นลูกเอาสถานการณ์วันนี้เขายังอยู่กับเราเขาจับมือเราเขารับเราได้ทุกอารมณ์นั่นแสดงว่าเขารักเราแต่เราคิดมากไปเองนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a card ในหัวข้อเรื่องรักครั้งนี้ของเราจะรุ่งไหมนะคะ อาจารย์ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ขอบคุณค่ะ